ทาเกปะจิเลเมกวเกปะจิเลเจปะยอแต่โดยทีทาเกปะจิเลเมกวเกปะจิเลซีแต่เลซีเมเกเลเจเมเกใครนี่เจอตาเกเจตาเอเจซีตาเอซีตาเกซีเจคนนี้บาสัวดีอเกตาบลืม เจนี่แกทอคูแกทอเวมาทอเดมาทอลอ แกทอแกทอขอมาใช้เจบาลอวางาคาซีคาชามาซีมาชางาอฮืออบลาดา เมดเมบาคอเมื่อเลตาบะแกเกตาตบะตาตบะแกเกตาบะไอ ปางยอสุลลอซาแต่เวลาเลทาเกบะจิเลเมกวเกบะจิเลเจเมเก ทาเกบะจิเลเมกวเกบะจิเลซี ต่อไปชุยบากว่าวากจา แล้วก็บาเลญาณิตากรีกูทอดบลเลปารกาเลต่อเลไปชุยได้เอลอเกซาได้บากจา ไอ้ปายอสุลลอซาเลแพเลเปเลดอชเคดอปารกาเกปตาปุดเดกเนี่ยปบากว่าปารกาคอเลเปลอเลวกันนี่ มีปลอเลวเสียอาซาดัวอาซาจัวอาซาเกียอาเปลือ อาโลตาเซียอาซูอ่ะอีบ้ากว่าก็มีแค่ข้อแกทอเกตาก็ตาแคเลบ่ก็ กระทือกระทืออหือบือ ปายอเนี่ยชมซาเลปุพวยพมือพัติเนี่ยก็เสียไปก็กัน แล้วเนี่ยบาบลอชุยเนี่ยเนี่ยเอาเลยได้เนี่ยนึกว่าซุยเบซุยคือลอกันบาเลย อาเต กูจะสอนเอาปุระบางแกนเกกว่าออนมีเลปลอลีออนหือซาเลปลอลีคือซาคือดอกขอปุเลปลอลีไอ้ปอโดเลยว่าอย่างเงี้ยปายอบานนึกว่าละสัวซานึกว่าละเบโคลอกันบาเลได้เลยชาบาชาโกบุเขาดูบอดาเลกันดี เกเกพอมือเดตุลูกูเขาลีนี่เขาที่สัญญาเลเชดพอมือนี่ปายอแต่ว่าเลกระทือกระทืออหือบือ ทอพาเฟลดาโซพอควาโซลดาซา ปวบากันเนี่ยนสวดนี่เนแต่เรือตาตะกันนาเวบา เนแต่เรือตาเล่นโตกบานี่ตะกันนาเวบาชา ขอดูลักจัดโตกระเวเนกเดียวแล้วนโซเกเนกเดียว อารมณ์บายาทาเตวดาเลนโมโซนานันเตชากจะโซลดันซา ปฏิพมุนีนสัวเตนี่บาบาชาตุลักจัดโตกระเวลักจัดลนี่ตัวเวเนกเดียว อ๋อดัวเนสกเลอ๋อชีเนสกเล แต่ละสกเลกันเนี่ยมีอ๋อดัวเนสเปิดเดียวนี่อ๋อชีกันเนี่ยอ๋อดูไว้แล้วตาก็มา ปากันยออ๋อดูไว้ดาแล้วตาก็มาเนี่ยตาก็มาดูอ๋อเตเรบา ตาก็มาเชียเตเรบาหรอ คือที่โบซาที่ก็กลง มือบจบาจะเคนับปือเกตากายหัตตกบาเลจะ จ้ะซะแค่นี่จะหาว่าแต่ว่าโลโลเนาะซะแค่เลือกปายอเหี่ยวคนเนี่ยอันลอกบาเลยตา จอตาชี นอนตาแกมือตูโซตาเอมือตูโซตาเดบิเดบนี่ลอกบาเลยอาเนี่ยเลยเนี่ยผ้าดูลอ เจอเหี่ยวดีนี่ปลาเหี่ยวดีนี่ตโลดลานอบุเลยบาคือที่บนแล้วก็อย่างที่ฮิกันซาก็กลัวแล้วแค่ว่าหาที่ใดนี่ดีนี่ก็ต่อละ ปญาโลซาปญาทาเตตูก็ทอแล้วมิชาคอทอไปหิก็หิก็ขอ มามีบูโพมิตี ตากโตโดใครจะแค่ที่ว่าบายแม่ ปญาสุโลซาเลมามีบูโพมิตีนี่จะแค่นี้จะที่ว่าแล้วปาดมว่าแล้วมือซอบซอจะแค่นี่อามามาปาปูอาวามาตาปูเตเนี่ยบุลซาเลเกแกทอตาก็ตาแค่แก ทอ ตาเตมือลพา ปญาสุแล้วอโพดได้ดีนี่เจปะพูดแค่เนี่ยบาปาหมูปาปาบานอชุงไว้ก็มาเจ เพลาพูดโดยชิแกเมื่อไรมาโลตาซีซีเมื่อไรมันเลกีแม่เมื่อไรมาโลบกวีดอตุเลคีเกบลาสุเกเวเตนี่เลย အခုနေပညာဆိုလိုရာဆလဲမမီဘူးဖိုမီတီအလိုလာဆလဲကညာထားတဲဝဒါလဲတခွိခေဒူထောဒူမီလမိုလပါချူ ချော်လဲပလူအောနေစောက်တဖွညောအိခိုင်ပညနာပဝဲရေယော တာဒိုလာလိုလိုနေမဲ့ဒါချောပါဘလောနေကောကတော့ကောကတိဒါကတဖွညောနာဟူဝဲတဖွညောနာဟူဝဲလောတဖွညောလဲဖော တာကေခဲအိုတော့လက်ကလာကောဘလော ပဝါစောကလာလဲဖောပါစတေဖို့မူ လဲဖောနေပါစတေဖို့မူဒီစောအကခိနေပဲပါချေ ဘာချာ ပါဥပါစောကနေတဲတဲတဲပါစတေဖို့မူတဲ့တဲ့ပစလောချေနေတမြန်နော်ဆလောချေနေကွာနမနပါတောတာဇရဲကျလပါဖောဘူဇဘူးရဲပါဖောမူကနေအတချမလဲကေတပါခေါ်ပါဥပါစောလာဘာတာဖောရနေခူကေတယ်လေပါဥပါစောပါတခူပါပါလေနေပါဒိုပါညောဒိုရလေ ချော်လေဘလျောနေစောက်တဖောညောတကဲမကဲပါနေဒီနေချေဘာဘလဆိုလောဖောလီဆိုလောဖောလီဒီဆောလေအတာအိုကေတပါခေါ်တာကကနာလေလက်ဖောလီကလည်းကနာပါပါချေ ကဲကဲဒီစီလူလူဒီကဲအဲ့တကတိုယတိပါလဲကြလေဟာဘာ ဒေပါဘာသာဖူဦးဟာစကောကဲတော့တုကဇိုရကအလိုချဘူရလက်စကေစေလေပြကျွေရကျွကျွကျွကြထဘာဝီဘလภาษาปากတဲ့ဒီတဲ့ဒိုတဲ့ကဲကဲဒီစီလူလူဒီကဲတကတိုဒိုခဲခေါညောမဝဲတာပမေမချေဘာကမ်လောနေမမဒီအကတေတာမေတမဘာနေတမဘာနေဒီတော်လောမကျောဝီတခုတကလောအတကောတခဲတကတဒီနေအတတဲ့ဘာဒါခေါနေပညောတဲ့ဒိုဝဒါလေကဲကဲဒီစီလူလူဒီကဲ ทานาบอรเซบา อบาทีดี ปายอตากโตดัวโลลอซาดิโอดับลิวที ทานาบอรเซบาอบาทีดีเมเกลือเซบา เลโมเบ บลาชาเซบาเลปาวา ปาสุชาเซเตเลชาปามาทาเซเตเลทา อะก็ยปาบากาซึกเลตามิเซบนี่ตาเกญอกกีตาเกเกก็กตืปากาเนตาเกบากาซึกเลตาเซคอนี่ตาเกก็ตืมาเกญอกกีเอาเลตาปุตาเตเอาเลสุเลซาเอาเลตาปิตาชาอันนี้ปายอนแต่เลทานาบอมิเซบนี่อบาทีดื บอจุบอกา นาอินาเต ตะไค ปายอโดเวลาเล ปาลาดัวเฮนี่ บานี่แวปูลอปาสุเกพากูเบานี่แวปูลออันนี้ปายอเตโดเวเล บอจุบอกานาอินาเต เอนอกสุยเนอุเจ ตะไคบาบลอเลตอมุปุตก็ปากาปาบาดกาเดซาลอมาราคาตะเมอปาสิยานอกาบามามาเวดากสุยดีมาเวดาก ยอพอตซาตซาตซาลอเวดาเลปะคาคือสิญญาบาบาชาอูปาสิญญาลอเลวสวดอฮีดอขอดิเนวเจ เขาเนี่ยอสุโลวาบาคาเลตาบลอสุลอซา แต่ชมุชมาเลอลอติละเช เอชาบุนาเกชอนืบาเกกจา ตากโตโดไคเมก็โซลาเกลาเอเลเขาเนี่ยเล มิมาตาตมีมีดิซัลเลปาตสียาบานี่เลมาซีซีตบามาลาบูหิบูคอบาตบามาเล อ่า อบา แกก่อเกปาดอหิดอคอบาอันคนนี้ดิซัลเลแต่พลาแม่พลานาลไซซาเวชาเมชาเมบุนาชาเดนึบาเกวิจับกันเต ทีกโลโดทีพูลเชไอ้ใครน่าหูก็ไม่เชื่อก็ให้น่าเวทละ ธรรมดาละ ที่กโลพัดโดเนี่ยดินแลกว่าเยอันแลกว่าแลกควายคีเนี่ยที่ลอยเชดโบแต่ว่าก็จะดูอะไรไปแต่เสว่า ปาดูเวลาเลว่าแกดูแกปาเนี่ยปาแกดูแกปาเนี่ยเอาเสียอันดูทอปาตอนนี้เมเลปาพอโพจาโพ อะโคเร คนนี้อันยอดูเวลาเลที่กโลโดที่พูลเช เดกซีเดทอซาเลเลญากซีญาทอซาเลกุย ไอ้ใคร ตากุไกลเจแล้วเตามูปูนี่ตุเมปตโกตะก็ได้แค่นี้ อ่ะก็คือไอ้แกลก็โอ้ตกลอดิซอเดนี่ล่ะ เดนเลเรียกว่าเดยก็สิบาดูคือกรีซัลเลปูดูญาพูนี่เจนคือคือ ตุเมลาเลเวตเปลน่าจะกรีซาตอดานี่อดเลปายอเตามูปูเตเวเลเดกซีเดทอซาเลเลญากซีนาทอซาเลกุยขอยเลมาคือแกลคือปู เซดูกูปาเชลากาปาซาปาปาเชลาซีตาสุตาซอเลปากญอโซลาซาเล ปาเชซีเชชาลอภาษา ปายอแต่เวลาเลย เลยญาดีปะเลมาลือทาเนี่ยปะปะชเกมินาเนี่ยปะตะเมมือนอภาษาควาแลบูก็ที่ว่า มือนอภาษาควาละมันทาซีนี่อัตตามิเลบูเวกที่นี่อัตตาเชลาซีเนี่ยคนนี้เคดดูปายอดอกไงเชซีเชปะลอไซนี่เอแกตสุดาซอเลปายอสุลอซาและตะเกบัง โซปาโพชาบาบามัวซะโซปามาชาบาบาวาซา ไอ้ใครจะตกก็บาเลยเจอจาลอ เพลเลยกว่าเชื่อผู้สาวขี้ใครนิมิตแต่คือผู้สาวกันเนี่ยลีกโลดีอีอาหือตาดีอีอาแต่ดกนาตาสุดาซอบาดีนี่ อาโมป่าเนี่ยตาชาบาซาทีก็ แต่เวลาจะพูดดีนี่มือจะพูดดีนี่มือจะพูดยาคราดีนี่มือแต่เวลาดีนี่มาชาเมยเอาดนาคราดีนี่บาบาชาซอเคเนี่ยดีนี่บาชาได้ถีไปได้บ้านี่ อาโตเดเวดาคราบานี่ အခုနေဇိုဒိုရာတခါကျကနမ်ဘိုင်ဒီစတဲ့ပူပူပူဒီတဲ့တာနဖိုမိကဲပါရေပန်ဝါနေပတော့ပတရจနာပါနကကြကပတရဝဲလေညာနကကြပတရန်ဖိုလေနဖိုမိရေနေပါကပါကစီညာနော်ကျပါနကကြစီညာချိုလေညာ မချန်ဖိုမိရေပါတဲ့တီနေလာပါဒဟိဒခေါစီညာဝဲကလေနေနာနေတစီညာလာအော်ဘာနေပါကစီညာကလေလာရေဘာနေပါကစီညာကြနာပါနကကြစီညာတာပဲတာဆိုတာဆောလက်မူလပါပလာကဲမူကဲပါကနာပါပတရပါခုပဘာလောပတရပတရပါခုပခုလခေါပတရပါမာပဘာလော အိခိုင်နေတဆူရာဆောဝခလဖောခွာကေတဆူရာဆောလေပဆုဖောခွာ ဖောခွာနေဖက်တိပါဖိုပါမာခါနေ တလေတော့ချေတော့ခါနေလေလေလေတော့ခဲတော့နေတော့လေတာဟိုမီမူတာခေါမီမူချေတဘလလာကဲထောကရရခဲဖဲလေဒီမီလေတော့ချေတော့ပါဖိုပါမာတလတလောမခဲတဲ့ပါကချုံမအေအဆလောယမလီယာအေမြလောမလီယာကဲထောတကောတခဲတပူတတဲ့ အမျိုးလပလေပလကလေလာလေလေပါခု ဒါထူစတော်ကကြခုကွာပါခုကေကွာကေတေကကလောကကြခုလေရခုလောခေါ်တယ်အခုနေတဆိုတဆောတချေယေဆိုလောကွာလေဘာဘလောဆူလစာမခလေပပပမာ ซาลอมาบาอุสกอพมุปาซาลอตาชาบาอุสกอบาพืปาผู้ผู้ผู้เลยจะเต้ผู้ผู้ตาจะแค่นี่ตาดีตาโดรเพลเพลนี่ เจเนบาเลปาซาปาเลปาพืปาจะเฮาสกอ จะได้เนบาเลพมุปานอเพลบาอัตตอตื่นนี่เพลลุยซาเซกซาเซกซาลุยซานี่ เฮาสกอแบบซาปาเดเตอปาเตอปาวิดาเกวนนอเกวนนอดตุนนี่เกตุนนี่เกเกเตลอกุปุเพโพนี่สักเกตาดีตาโด ไม่มีพอมือปาเดนไม่เอาสกอก็มอมันเคยมาที่เขาหรอ ก็แล้วพอมือพามุเนี่ยที่ข้าละปาดูคือจะมาเนี่ยก็ปาดูพอควายกันเนี่ยดีดีอ่ะแต่ใครยังนี่ดี จะชั่วโมงแล้วไอ้แกปาพอมือปาเต่ามูน่ะไปแล้วแต่ใครยังนี่ไอ้แกตาตาตาเตลอพาลอดาไปนี่ลอง อเดกตอเลอญากตอกุยอทีกตอทีอกตอกอเดกตอเลอญากตอกุยစကေပဆိုတာစောတာလောတော်တော်နေတဲဘာခလဲကတာကတော်တီတော့ကခါခေညာဒါကဲတလာခေမောဘာချာပွိုင်စပွားလေပလဆိုလောစာရရခလီဆိုလောစာရရတဲ့တော့ဒေတော်လေအောညာကတော်ကွီလေနဲ့မကလောကလာဝေကေနခုစေခုဝါကေကွေမေကေဘာလောဟခုနေညာဖို့ဝဲနမှုပါအဲ့တကထက်တော့ခိုင်နေနေဥထောလေခိလေပလီပါကောတော့ကောမီစေနေကဲတိုင်မူတာခုတော့အိုလောချိုစညာပါတာတလောဦးလောဖေပါနေပါညတဲလေအော်ဒီတော်လေအောညာတော်ကွီဘူဖောဒိုဘူဖောဆိုအထမဒါလိုက်ခဲဘူဖဖဒိုပလညာဆိုကိုတနော်လောအဒိုတဘလမီခိုင်အခမညလေလေဟီလခေါနေဟီဒိုကလိုထောနေတကမာအိုပါအိုစကောဒတီဒကောနေတပူတာတဲကဘာအိုဒီနေလောပါဒိုလပကဲဒိုကဲပါကြီးပကဲဒိုကဲပါတောတာဇနေအတနေပါပဲလေကလဲအတနေပါပဲဒါလေကလဲတော်လူလထဘောပါအလေလာကေအိုဘလဘလလိုအိုဘလဘဘူဖဒိုဘူဖဆိုလော။